ขอเชิญผู้ประกอบการและผู้สนใจเป็นผู้ที่ทำงานในสถานประกอบการที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง อสังหาริมทรัพย์ และเหมืองแร่ เข้าร่วมโครงการพัฒนาความสามารถทางเทคโนโลยีของบุคลากรภาคอุตสาหกรรม Brain Power Skill Up เพื่อเพิ่มทักษะความรู้ ความเชี่ยวชาญ การใช้เทคโนโลยีโดรน ในการยกระดับประสิทธิภาพและพัฒนาอุตสาหกรรม ส่งเสริมให้เกิดการประยุกต์ใช้อากาศยานไร้คนขับแบบแม่นยำสูง เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการใช้โดรนเข้ามายกระดับการพัฒนาเศรษฐกิจของไทย โดยผู้เข้าร่วมโครงการจะได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎี และภาคปฏิบัติ ในเรื่องหลักการทำงาน Drone RTK วางแผนการบินสำรวจด้วยแอปพลิเคชัน จี เอส อาร์ ที เค App การอ้างอิงตำแหน่งบนโลกและจุดควบคุมภาคพื้นดิน ประมวลผลภาพถ่ายจาก ยู เอ วี และโดรน Open Drone Map และ WebODM งานรังวัดสำรวจด้วยโดรนในอุตสาหกรรมเหมืองแร่ มาตรฐานการสำรวจด้วยอากาศยานไร้คนขับ เพื่องานวิศวกรรมโยธาก่อสร้าง และ GNSS พร้อมการให้คำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ตรง สมัครด่วน ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับจำนวนจำกัดเพียง สามสิบ คนเท่านั้น